กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพ ดิฉันนางจุฑาพัตธน์ เมนะสวัสดิ์ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดอุดรธานี เขตที่ 5 พรรคเพื่อไทย ดิฉันได้รับเรื่องร้องเรียนจากนายพิพัฒน์จันทร์บัวรา นายกเทศมนตรีตำบลบ้านโปร่งอำเภอศรีธาตุจังหวัดอุดรธานี เรื่องขอรับการสนับสนุนขยายเขตไฟฟ้าสำหรับครัวเรือน และเพื่อการเกษตรในเขตตำบลบ้านโปร่งอำเภอศรีธาตุจังหวัดอุดรธานี เนื่องจากประชาชนในตำบลบ้านโปร่ง ประสบปัญหาความเดือดร้อนอย่างมากในส่วนด้านไฟฟ้าสาธารณะ เพื่อใช้ในการดำรงชีวิต อันเนื่องมาจากประชาชนได้รับการขยายหมู่บ้านและอาศัยอยู่นอกชุมชน เพื่อประกอบอาชีพเกษตรกรรมเป็นส่วนใหญ่ และไม่สามารถเชื่อมต่อไฟฟ้าสาธารณะได้เนื่องจากมีระยะไกล มีหมู่บ้านที่ขอรับการขยายเขตไฟฟ้าสำหรับครัวเรือนและเพื่อการเกษตรดังต่อไปนี้ค่ะ บ้านโป่งหมู่ที่ 1 ถึงบ้านโนนพัฒนาหมู่ที่ 7 บ้านสามขาหมู่ที่ 6 บ้านโคกล่ามหมู่ที่ 3 บ้านสมดีหมู่ที่ 4 บ้านโคกข่าหมู่ 5 หมู่ 8 บ้านตะเคียนทองหมู่ที่ 9 บ้านโพงามหมู่ 11 บ้านห้วยผึ้งหมู่ที่ 10 เพื่อแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชน ได้มีไฟฟ้าใช้อย่างทั่วถึง ดิฉันจึงขอนำเรียนท่านประธานผ่านไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง กระทรวงมหาดไทย การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ช่วยลงสำรวจจัดสรรงบประมาณขยายเขตไฟฟ้าแรงต่ำตามจุดดังกล่าวให้กับพี่น้องประชาชนในเขต เทศบาลตำบลบ้านโปร่งอย่างเร่งด่วนด้วยค่ะกราบขอบพระคุณท่านประธานค่ะ
ครับต่อไป